นี่ อ๋อ นี่คนนี้พี่
อร
เราก็คนเล็ก
ุณ ลางลาง
ใช่ใช่
กลางเถื่อน มีป่าเขา เป็นเพื่อนกลางทาง ป่ามันทึบ เพราะขาดคนทาง ไว้เป็น แนวทางหลักฐาน เป็นโจรไพร หัวใจกล้า ไม่มีใครมากล้ำกลาย เฉลียวฉลาด สมชาติชาย ดังศูนย์ที่ใช้แสงฉาน แต่ไม่ใช่โจร ปล้นแผ่นดิน เพราะอยู่ในถิ่น กันดาร
ลำบากหน่อย ถึงมีชื่อ ลือสนั่น อยู่ในชั้น
หาแมลง
แนวหน้า หัวใจก็ดี มีราคา ไม่คบค้า ฝ่ายค้าน หัวใจโจร โดนเขาหมิ่น แม่อยากหากิน จังไม่ ไม่รู้จะพึ่งพาใคร
มาเนี่ย
ไม่มีของไม้กล่าวขาน
วิชาเยอะ
ครั้นจะไปอยู่ ป่าไม้ โถเขา ก็ไม่ให้สัมปทาน
จะเอาสัมปทาน
แม้ว่า
ไม่ได้เดี๋ยวนี้
เราจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้
ไม่ได้ใช่ไหม
ชีบาก็มีความสุขดีแต่ว่าพี่ชอบบังคับให้ชีบาฝึกอาวุธ ทั้งเพลงดาบเพลงทวน ไม่รู้ว่าจะให้ฝึกซ้อมไปทำอะไร
ต้องฝึกต้องฝึก
ก็พี่ไม่เคยให้ออกไปไหนเลย
นี่ต้องฝึก
อยู่แต่ในถ้ำ
อาวุธของเราเนี่ยนะ
อาวุธสำคัญ
อยู่ที่สติปัญญามาดูสิดูนี่
นี่
ดู
สติใหญ่นี่
คิดซะจนนี่เห็นไหมคิดมากซะจนเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
นี่เป็นน้องชายคนเล็กเล่น
ไว
พี่
หัวได้
นี่น้องคนเล็กน้องคนเล็ก
แต่ว่า
ดูสิ
ทำไมพี่ถึงไม่เลิกอาชีพเป็นโจรสักทีล่ะ
เลิกไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นหนทางเดียวที่จะรั้งชีวิตให้รอดอยู่ได้ มา
เขาจะซ้อมกันแล้วจะซ้อมกันแล้ว
ลองฝีไม้ลายมือกัน
เอาอีกแล้วหรือพี่
จะซ้อมกันแล้ว ต้องซ้อมต้องซ้อม
มันน่ากลัวนะเนี่ย
ไม่ได้แกต้องซ้อม
อยู่ป่าก็ต้องอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
ถ้าไม่มี
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย เข้ามาสิวะ
ไม่ต้องกลัว
ทำยังไงพี่ไหนไหนนั้นทำให้ดูสิ
ฟาดอย่างนี้ เออ
โอ้
ให้มันหนักแน่น
จะทำกันเอง
มันน่ากลัวเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
มา
แต่จริงๆเราก็อยากจะซ้อม
ใช่
กลัวมันจะจำท่าไปหมด
นั่นน่ะสิ
มันจำไปแล้วเราไม่มีอะไรไปสู้กับเขา เนี่ยท่านี้ท่านี้
นี่เขาเรียกเห็นไหม
เห็นไหม
นี่
โอ้โหมันยากนะพี่นะ
หมายสอง
ไม้สองอีกเหรอ
กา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 
ตั้งใจ
ไม้สองไม้สองแตะเปาะเปาะโป้เป้งตั้งโป้ โป้โป้
ดี
เด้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 
ดี
ระวังลบ
นี่อ่ะดีดี
ดี
พอเถอะพี่
ระวังลูกหลง
ไม่ได้
ใช่
ระวังให้ดี
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งเหนื่อยนี่เอาจริงนะ
เอาไม้ไหนเนี่ยไม้ไหน
ไม้สี่เลย
ฮะ
มา
แค่นี้เหจะเป็นโจรได้ยังไง
ตีมา รับนะ
โอ้ เป้าเป้าเป้า
ไม่เอาแล้วพี่ น่ากลัว
เป็นอะไร
แหลมนะพี่
แหมดีแต่เราเอาท่าเก่าๆมาให้อ่ะ
ถ้าแกเองเนี่ยนะ
ใช่
มัวแต่ปวกเปียกแบบนี้ จะรั้งชีวิตตัวเอง ให้รอดพ้นจากเงื้อมือ ของกบฏทรยศแผ่นดินได้อย่างไร พี่ ต้องรักษาอาชีพโจรนี้ไว้ ก็เพราะว่า มันมีโจรที่ใหญ่กว่าโจร มันก็คือโจรที่ปล้นแผ่นดิน
นั่น
โจรปล้นแผ่นดิน
คนละก๊กกับเราคนละก๊กกับเรา
คนละก๊กคนละเหล่า
เขาคือใครอะ พี่
จงได้จำชื่อนี้ไว้ บุคคลที่มันเป็นโจรปล้นแผ่นดิน มันก็คือ
ใคร
รามินอลังฮยี
รามินอารังคยี